ยังไม่เสมอ
โพ อยู่บางพีและกับบางโพ
3 3 2
อยู่บางนาและกับบางโพอยู่บางมดและกับบางโพ อยู่บางอ้อมและกับบางโพอยู่บางพลีและกับบาง
ขออนุญาตนะเพื่อน ลากเก้าอี้มาครับเก้าอี้ว่างๆเรามาล้อมวงคุยกันด้านในครับ
โอ้ยคิดถึงบางโพ
โอ้ ท่านกำนันบอกว่า ค่าเครื่องยังไม่จ่ายเลย
อย่าลำตอนสัก ผมยาวตาคมสองใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี กระตุ้ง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 ใจ